ยามเช้าๆครับผมวันนี้เราก็จะ นี่ครับมาล่อน้องหมูตัวอ้วนตัวอันตรายของเราเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่นะครับมาดูดิว่าเราได้อาหารมาตัวนี้นี่เขาจะเข้าไปไหมครับมาเลยลุ้นดูดูดูเลยครับผมแล้วเราจะโยนอาหารเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อที่จะให้น้องหมูเข้าไปด้านใน คลิปที่แล้วก็คือน้องหมูเนี่ยไม่เข้าไปครับเพราะว่า น้องหมูยังกลัวๆอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าน้องหมูเขาจะเข้าไปไหม โดยโดยการโยนอาหารนี่แหละเศษอาหารนี่แหละ เข้าไปข้างในเลย อ่ะโยนเข้าไปแล้วครับผม มาดูดิน้องหมูตัวอ้วนเราก็จะเข้าไปไหม น่าจะยากนะครับพี่น้อง น่าจะยากแล้วแหละ แล้วหมูตัวอ้วนยังไม่มาเข้าใกล้เลยนะครับยืนอยู่ห่างๆนะครับผม ไม่มาเลย ส่วนน้องหมูป่าตัวอื่นๆนะครับก็จะไล่กัดตัวเล็กนะพี่น้องเนาะ โอ้โหปัญหาใหญ่เลยช่วงนี้ ถ้าเรายังเอาน้องหมูตัวผู้เข้าไปในล็อกผสมไม่ได้นี่ ก็ยากเลยพี่น้องเพราะว่าน้องหมู น้องหมูตัวเล็กก็จะไม่มีที่ที่หลบภัยเนาะพี่น้อง พอเราสร้างเล้าตัวนี้ขึ้นมานี่ก็เพื่อให้น้องหมูตัวเล็กเข้าไปอยู่ งานยากแล้ว ไม่เข้าเลย เราเราจะ โยนอาหารเศษผักให้น้องหมู ตัวนางเอ็นนะพี่น้อง เราก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเพราะว่า เรารื้อลวดไฟฟ้าออกแล้ว มีทางเดียวก็คือเราจะให้น้องหมูตัวผู้น่ะเข้าไปอยู่ล็อกผสมเนาะพี่น้อง ที่เราก็จะสามารถเข้าไปด้านในได้ แต่ตอนนี้เข้าไปไม่ได้เลย ก็ รอน้องหมูตัวผู้มาเข้าไปล็อก ล็อกนี้ครับ ล็อกผสมประตูเราก็เปิดขึ้นแล้วครับนี่รอแล้วรอให้น้องหมูเข้าไป ตอนนั้นแม่พันธุ์ของเราเริ่มท้องใหญ่แล้วครับตัวอยู่ในสะพานนะครับผม อีกไม่กี่วันก็คงคลอดแล้ว